สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand นั่นเองครับ และเมื่อมาพบพิจารณาเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องมาอัปเดตนะครับสำหรับผู้เข้าประกวด Miss Grand International ในปี 2021 นี้นะครับ และวันนี้เป็นกรุ๊ปที่ 6 กันแล้วนะครับสำหรับในกรุ๊ปนี้นะครับก็จะเป็นสาวผิวสีสุดแซ่บสุดปังนะฮะที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังว่าพวกเธอเป็นใครกันมาบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปกันเลย นะครับมาถึงประเทศแรกกันเลยครับ ซึ่งประเทศนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับบนเวที Miss Grand International นะครับนั่นก็คือ Miss Grand Angola นะครับซึ่ง Miss Grand Angola นะครับเธอชื่อว่า Marcia Marilia Agostino Don Messel นะครับก็จะเป็นนะครับตัวแทนของประเทศแองโกลานั่นเองนะครับซึ่งเธอนะครับมีอายุ 27 ปีนะครับมีส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับซึ่งเธอเองเนี่ยจบการศึกษานะครับนั่นก็คือ IT Engineering นะฮะแล้วก็ทำงานนะครับเป็นเจ้าของกิจการนะครับที่เกี่ยวข้องกับ การเกษตรนะฮะแล้วก็เปิดร้านของเธอนะฮะที่ชื่อว่า Miss Legumes นะครับคำว่า Legumes นะแปลว่าผักนะครับนั่นก็หมายความว่านะฮะธุรกิจของเธอก็คือ รับผักสดๆจากไร่จากชาวสวนอะไรแบบนี้นะครับส่งต่อให้กับลูกค้าแบบว่าเป็นผักที่สดๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญแล้วนะครับ Miss Grand Angola คนนี้นะครับเธอก็ยังคงนะครับที่มีความฝันนะครับที่อยากจะเป็นตัวแทนของประเทศตัวเองนะครับเข้าร่วมการประกวดระดับนานาชาติสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับซึ่งเธอเองเนี่ยก็บอกว่าเธอก็เรียนจบแล้วเธอมี อายุอานามที่พอจะโอเคแล้วถ้ามันเกินกว่านี้ไปก็จะไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นแล้วนะครับ Miss Grand Angola นะครับก็เลยนะครับ ตัดสินใจนะครับเข้าสู่การประกวดนางงามนะครับแล้วก็เธอก็ได้ทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะ เอาทุนนั้นมานะครับใช้ในระหว่างการประกวด Miss Grand International ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยก็แล้วกัน Miss Grand Angola ครับ และนะครับมาถึงคนที่2นะครับนั่นก็คือ Miss Grand Liberia นะครับซึ่งเป็นปีแรกด้วยนะครับสำหรับ Miss Grand Liberia คนนี้นะครับแต่ว่าคนนี้นะครับไม่ได้เป็นคนแรกที่มีข่าวว่าจะส่งมาตอนแรก confirm เป็นอีกคนนึงนะครับแล้วก็กองก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคนนี้นะครับก็คือฮาจามายามูบานะครับซึ่งคนนี้นะครับก็มาแทนคนเก่าซึ่งคนเก่าได้ออกมาประกาศบน Facebook ของเธอเองนะคะว่าเนี่ย ND คือแบบ ไม่รู้ว่าอะไรเหตุผลที่ปลดฉันคืออะไร ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่นั่นก็เป็นปัญหาของเขาอะเนาะเราก็ ไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่านะครับเธอก็ND ก็ได้ส่งคนนี้มาเนี่ยฮาจามายามูบานะครับซึ่งนะครับเป็นเด็กสาวอายุ 22 ปีนะครับมีส่วนสูง 173 เซนติเมตรครับซึ่งเธอเองจบการศึกษานะครับวิทยาการคอมพิวเตอร์และบริหารธุรกิจนั่นเองครับซึ่งเธอเองเนี่ยอยากจะรณรงค์นะครับให้ผู้หญิงทุกคนนะครับได้ ร่วมกันตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะมีส่วนร่วมหรือกิจกรรมอะไรแบบนี้เธอยินดีช่วยเหลือเต็มที่นะครับเพราะว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยก็เป็นโรคนี้เช่นกันและเธอจะเห็นคุณแม่ของเธอฉายรังสีนะฮะในเวลาที่มีอาการเจ็บป่วยก็รู้สึกสงสารเห็นคุณแม่แบบว่าทรมานอะไรแบบนี้ก็อยากจะมีส่วนร่วมกับโครงการแบบนี้นะครับสำหรับ Miss Grand Liberia 2021 ฮาจามายามูบา
มาต่อกันเลยนะครับกับคนที่ 3 นะครับ Miss Grand Nigeria 2021. Her name is Patience Christopher. Now she is 27 years old and her height is 170 centimeter tall นะครับ มีแอบพูดภาษาอังกฤษเล็กน้อย <laughs> ได้แค่นี้แหละนะและสำหรับนะครับ สาวคนนี้นะครับก็นะครับเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับในด้านของความงามนะครับแล้วก็ด้านของการศึกษาด้วยนะครับ เธอเองนะฮะอยากมีส่วนร่วมนะครับที่อยากจะให้นะครับทางภาครัฐส่งเสริมในด้านของศักยภาพของเด็กของผู้หญิงนะครับแล้วก็คนพิการอีกด้วยนะครับผมและเธอเองได้บอกไว้ว่านะครับเธอชอบท่องเที่ยวนะครับชอบเดินทาง ชอบสัมผัสวัฒนธรรมใหม่ๆ แล้วก็จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ Miss Grand Nigeria 2021 Patience Christopher ต่อไปนะครับมาดูคนที่ 4 เลยนะครับ คนนี้นะฮะเกือบจะได้มาในปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าติดโควิดซะก่อนนะครับสำหรับ Miss Grand Cuba 2021. Her name is Giselle Wyland. She is representative of Cuba at Miss Grand International 2021 Phuket and Bangkok, Thailand นะครับ เธอมีอายุ 22 ปีนะครับ สูง 175 เซนติเมตรนะครับ และเธอเองเนี่ยเป็นผู้ที่จบการศึกษานะครับในด้านของเทคนิคเภสัชกรรมนะครับ ซึ่งนะครับปัจจุบันนี้เธอเองก็มีอาชีพเป็นนางแบบนะครับ รวมไปถึงนะครับก็เป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับ ถ้าให้ทำอะไรแล้วเนี่ยนางบอกว่านางแบบเป็นคนตั้งใจทำงานนะ แล้วก็นะครับชอบพบปะผู้คนนะครับ ชอบไปท่องเที่ยว อยากจะมีโอกาสนะครับไปสัมผัสกับสิ่งที่ไม่เคยได้พบเจอนะครับ รวมถึงอยากแชร์ประสบการณ์นะครับกับเพื่อนๆนะครับ หรือใครต่อใครที่เข้ามาในชีวิตของเธอระหว่างการเดินทางของเธอนั่นเองครับสำหรับคนนี้เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยติดโควิดซะก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเธอได้มีการทำงานที่ สัมผัสกับผู้ป่วยนะครับก็เลยไม่สามารถนะครับมาประกวดในปี 2020 ได้นะครับในปีนี้เธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยความมุ่งมั่นนะครับของ Miss Grand Cuba นะครับยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้เธอด้วยละกันครับแล้วมาดูนะครับคนที่ 5 นะครับนั่นก็คือนะครับ Miss Grand Panama นะครับซึ่งนะครับ แต่งตั้งนะครับขึ้นมานะครับโดยองค์กร Señorita Panama นะครับซึ่งองค์กรนี้นะครับเขาจะมี Miss Universe Miss Grand นะครับแล้วก็ Miss Supranational นะครับสำหรับนะครับนางงามคนนี้นะครับเธอมีชื่อว่า Katie Nairobi Gaicedo Richardo นะครับเธอเองเนี่ยอายุนะครับแค่ 20 ปีเท่านั้นเองนะครับมีส่วนสูงโอ้โหสูงมากนะฮะ185 เซนติเมตรนะฮะรวมไปถึงเธอเนี่ยเป็นนางแบบที่มีชื่อเสียงแถวปานามาแล้วก็ฝั่งยุโรปเลยนะและที่สำคัญนะฮะเธอเป็นนักกีฬาทีมชาติในประเภทกีฬาบาสเกตบอลอีกด้วยมีนักกีฬาอีกแล้วนะฮะโอ้โหปีนี้มีนักกีฬาหลายประเทศมากนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเธอกำลังศึกษาอยู่เนาะเรียนอยู่ชั้นปีที่2นะครับในสาขาวิศวกรรมนะครับที่ Inter University of Panama นะฮะนะครับแล้วก็เธอเองเนี่ยเป็นคนที่พูดทั้งได้อังกฤษทั้งสเปนนะครับแล้วก็อิตาลีได้ด้วยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าสายนางแบบนะครับผิวสีกับเธอคนนี้นะครับผมกับเคที่ Miss Grand Panama จะแซ่บแค่ไหนเราต้องไปตามดูเธอกันนะครับและปิดท้ายนะครับสาวผิวสีสุดสวยของเราในวันนี้นะครับก็คือ Miss Grand Dominican Republic นะครับ Stephanie Medina นั่นเองนะครับซึ่งการประกวดในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นนะครับเมื่อวันที่8 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งมีผู้เข้าประกวดทั้งหมด 26 คนนะครับและเธอเองนะครับเป็นผู้คว้าชัยชนะคว้ามงกุฎ Miss Grand Dominican Republic มาครองนะครับซึ่งเธอคาดสายสะพาย Community Dominican Republic in USA นะครับเป็นชุมชนของชาวโดมินิกันนั่นเองครับซึ่งเธอเองเนี่ย ได้อพยพนะครับมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในตอนอายุ 8 ขวบนะครับพร้อมกับคุณแม่และพี่ชายของเธอนั่นเองครับซึ่งเธอเองนะครับก็จบนะครับการศึกษาในด้านของการเงินและบัญชีนะครับและตอนนี้เนี่ยก็ทำงานอย่างหนักเช่นเดียวกันเพื่อจะหาเงินนะครับไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีในด้านของบริหารธุรกิจขอโทษปริญญาโทนะครับในสาขาบริหารธุรกิจนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเธอก็มีอายุ 22 ปีนะครับสูง 175 เซนติเมตรนะครับชอบเล่นเบสบอลซอฟต์บอลนะครับชอบ dancing ด้วยรวมไปถึง biking คือการปั่นจักรยานด้วยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่ติดตามพี่ลันนาทุกๆคลิปเลยต้องกราบขอบพระคุณจากใจเลยนะครับผมช่องเล็กๆเรื่องราวเล็กๆที่มีคนต้อนรับขนาดนี้ก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ Miss Grand Pageant Insider ด้วยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นคลิปจากประเทศใดผู้เข้าประกวดประเทศไหนสวยปังหรือพังยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับกับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ